สาระดีมีมาโชว์ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะจะมาชวนคุณผู้ชมค่ะ หาแรงบันดาลใจดีๆ ในการใช้ทรัพยากรให้รู้คุณค่าอย่างสูงสุด และช่วยลดปริมาณขยะกันด้วยนะคะ เจ้าขยะที่เราเห็นว่ามันเหม็นมันสกปรกมันไม่มีค่าแล้วมันกลับมามีค่าได้ แต่ต้องเป็นงานปราณีตศิลป์นะคะ ที่ต้องใช้ความสร้างสรรค์กันมากพอสมควร และวันนี้ผู้รังสรรค์สิ่งดีๆ ปราณีตศิลป์สวยๆงามๆเนี่ยนะคะ อยู่กับเราในรายการแล้วค่ะนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรดนัยเรียบสกุล รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ผู้สร้างสรรค์ผลงานจากกระดูกไก่มาเป็นศิลาภรณ์แบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
โอ้โห
สวัสดีครับ
ะ
ดรค่ะ
รังสรรค์มา
ครับ
เห็นผลงานมาทุกปีทุกปีเลยนะคะ
ครับ
และปีนี้พิเศษมาก
ครับ
นะคะ จากเศษกระดูกไก่
ใช่ครับ
กระดูกไก่นะคะคุณผู้ชม มันอาจจะเป็นชิ้นที่เราแทะๆกันอยู่ก็ได้
ใช่มันเป็น
ค่ะ <chuckles>
มันเป็นแบบนั้นมันเป็นกระดูก
<laughs> มันเป็นแบบนั้น
มันเป็นแบบนั้นเลย
ไก่
มันเป็นแบบ
เหรอคะ
ใช่ครับ
นั้นจริงๆ
คือเอามาจากขยะเลยหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ก็คือ เอ่อ มีโอกาสได้ไปสำรวจรอบ ๆมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับนิ นิสิตจิตอาสาของมหาวิทยาลัย แล้วก็ของทางคณะด้วยนะครับ
อืม
ก็ไปพาเด็กไปลงสำรวจว่าในขยะนะครับที่เป็นปัญหา อ่า การอาหารบริโภคต่างๆเนี่ย เรา เราเจออะไรบ้าง
ค่ะ
ก็เจอว่ากระดูกที่เป็นเศษอาหารเนี่ย
อืม ค่ะอุ๊ยค่ะ
มีเนื้อ
ขออนุญาตร่วง
มีเนื้ออาหาร มีเนื้ออาหารเนี่ยที่ติดอยู่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราก็เก็บกระดูกพวกนี้ครับ มา มาเริ่ม
อืม
อ่า คิดค้นว่าเราจะทำอะไรดีให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ก็คือเก็บมาจากรอบๆมหาวิทยาลัยนเรศวร
อืม
ใช่ใช่
เลยโอ้โ
ก็คือมันจากกอง
ครับ
ฮ
ขยะแหละเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ค่ะแรงบันดาลใจ
ครับ
ของอาจารย์ในการที่แบบมองเห็นว่าเจ้ากระดูกแบบนี้คือเราไปเห็นแล้ว
ครับ
ว่ามันแบบเยอะจังเลยเนี่ยเกษตรกระดูกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วคิดได้ยังไงว่ามันจะสามารถมาทำเป็นเครื่องประดับสวยๆเก๋ๆแบบนี้ได้อะค่ะอาจารย์
ครับก็ต้อง ต้องเกริ่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็น เอ่อ นักวิชาการ แล้วก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับสอนดังทางด้านสื่อนวัตกรรมและการออกแบบด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามจะทำงานวิจัยที่มีความท้าทาย แล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมอยู่เรื่อยๆนะครับ
อื ม
ดังนั้น เอ่อ ในเรื่องของความชอบเป็นสิ่งหนึ่งที่นำมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายเครื่องประดับไทย
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยเอาของสองอย่างนี้มาผสมกันนะครับ
อืม
บางคนมองว่าเครื่องประดับศิลาภรณ์เหล่านี้นะครับเป็นของสูง เนื่องจากว่าเราใช้ที่ศีรษะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นผมเลยสร้างพยายามสร้างความ เอ่อ ความขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรง
อ๋อ
นะครับ ในเรื่องของการนำเศษวัสดุที่เกิดจากขยะ เราถือว่าเป็นของต่ำสุดแล้ว
อ
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยื
ม
เราจะเอาความท้าทายตรงนี้ในเรื่องของการทำขยะตรงนี้มาทำให้เกิดความงดงามและความปราณีตที่สามารถมาใส่บนศีรษะของเรา โดยปราศจากความรู้สึกว่า
อืม
เอ่อ
อืม มันรู้สึกขัดแย้งค่ะ
รังเกียจ
ใช
อ่า ตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่า
่
กระดูกตรงนี้เราน่าจะสามารถมาสร้างความท้าทายและสร้างผลงานวิจิตรตรงนี้ได้ครับ
โอ้โฮถือว่าเยี่ยมมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นความคิดที่แบบสร้างสรรค์สิ่งที่จากได้
เยี่ยมมาก
จากขยะเนี่ยเราเคยเห็นกันแล้วว่าคนเนาะต้องไปควานหาขยะ
ฮะ ฮะ
นะ
มาทำเพื่อให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมากขึ้นไปอีก เพราะต้องใช้ความประณีต
ครับ ใช่
และมันค่อนข้างจะขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
นะคะว่าจากเศษขยะมาเป็นเครื่องประดับ
ครับ
ศิราภรณ์ คำว่าศิราภรณ์เนี่ยนะคะ
อืม
อยากให้อาจารย์อธิบายคำนี้สักหน่อยค่ะ
ก็ตรงตัวครับ
ค่ะ
ผสมผสานกันระหว่างศิศิราภรณ์ศิละอาภรณ์
อืม
นะครับ ก็คือในเรื่องของเครื่องแต่งกายเครื่องประดับที่อยู่บนศีรษะของ
ศีรษะ
บนศีรษะ
เรา นะครับ แต่จริงๆแล้วเต็มเต็มรูปแบบมันก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆนะครับ
อืม
ที่เป็นเครื่องประดับ
ค่ะ
ผสมผสานกันด้วย เพื่อให้การแต่งกายของนางละครนะครับสวมใส่แล้วเต็มองค์สมสมสวยงามมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็น
อ้อ อ๋อ
แหวนกำไลข้อมือสังวาลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จรหูต่างๆ
อ
อ๋อ
ก็ทำให้ครบเซตไปเลยครับ
ืม และที่เราเห็นมีชิ้นใหญ่ตรงนั้น
ฮะ
ค่ะ
คือสามารถใช้ได้จริงกับสวมใส่กับมนุษย์ได้เลย
ใช่ ใช่
นะคะ
นะครับก็ในภาพที่เรามีโอกาสได้เห็นกัน
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยใน
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็คือเราได้ทดลองว่ามันสามารถใช้งานได้จริง
ภาพ ค่ะ
นะครับแล้วก็สวมใส่ด้วยนายแบบนะครับที่ที่เราเห็นอยู่
นายแบบหน้าคุ้น ๆ ด้วยนะคะเมื่อสักครู่
ก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
<laughs> นอกจากออกแบบเองแล้วต้อง
ค่ะ
ใช่
ลองเรานี่แหละต้องลองใส่ด้วยนะคะ
ครับผมเอาต้องบอกว่าสองปีที่ผลิตผลงานตรงนี้นะครับทำไปเรื่อยๆใช่ดังนั้นเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกความประทับใจในงานชิ้นนี้มากๆดังนั้นถ้ามีโอกาสได้ถ่ายภาพนะครับเป็นเป็นสำหรับใช้ในสื่อต่างๆนะครับใช้สำหรับงานวิจัยเนี่ยก็เลยมองว่าอยากจะมีตนเองไปอยู่ในงาน
ค่ะ ใช้เวลา สองปี
นี่แหละเป็นความภาค
ชิ้นนั้นด้วย
จริงค่ะ
ภูมิใจนะ
ครับ
เป็นคนคิดประดิษฐ์ขึ้นมารังสรรค์ใช้ระยะเวลาถึง
เออ
สองปีเพราะ
สองปี
ใช่ครับ
ฉะนั้นเมื่อผลงานออกมาแบบนี้แล้วก็จะเห็นนายแบบนี่แหละค่ะ
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> ผู้รังสรรค์เองแล้วก็เป็นนายแบบเองด้วย
ครับ ฮะ
อาจารย์ขา คณะของเราเองเนี่ยนะคะ อืม เราเห็นอาจารย์แบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็คิดไปถึงน้อง ๆ ค่ะว่า
ฮะ
น้อง ๆ เองก็ต้องเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ย
มีลูกมือลูกทีมมากน้อยขนาดไหนในการทำคะตรงนี้
ใช่นะครับในการทำงานสองปีตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่ามหาวิทยาลัยมีในเรื่องของเด็กจิตอาสาที่จะมาช่วยในงานวิจัยมีเรื่องของการบูรณาการวิชาการที่ในรายวิชาต่างๆนะครับและที่สำคัญที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้เปิดรับนิสิตที่เป็นฝึกงานนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็มามีส่วนช่วยเป็นผู้ช่วยวิจัยในงานครั้งนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ไปหาขยะไปเก็บขยะด้วยตัวพวกเราเองนะครับตรงนี้ก็จะมีการบูรณาการในรายวิชาต่างๆซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นการโชว์ให้นิสิตได้เห็นอย่างประจักษ์นะครับว่าในเรื่องของความอดทนในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
ค่ะ
ออกนอกกรอบบ้างนะครับก็ทำให้นิสิตของเราเนี่ยเกิดความเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญเกิดความภาคภูมิใจในเนื้องานที่อาจารย์ได้ผลิตออกอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
นี่แหละค่ะ คำว่าสร้างสรรค์ คำว่า ครีเอทีฟ มันประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้เพราะนี่คือทรัพย์สินทางปัญญา
ฮะ ครับ
แล้วเรื่องการต่อยอดล่ะคะ อาจารย์จะมีการต่อยอดไปทำเป็นธุรกิจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผม ครับผมตอนนี้ ถ้าจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
กระกระดูกทุกทุกชิ้นนะครับเราก็ทำอย่างใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับกระดูกชิ้นเล็กๆนะครับที่เรามีโอกาสเจาะฉลุแล้วมันมีการหัก
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการเจาะฉลุเนี่ยนะครับชิ้นที่เล็กที่สุดเนี่ยประมาณหนึ่งเซนดังนั้นมันจะมีเศษที่ที่ที่เหลือเยอะมากดังนั้นผมเลยใช้วิธีการปั่น
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ หนึ่งเซนคือนิดเดียว อันนี้ที่เราเห็นเป็น
คือเศษกระดูกเหรอ
ใช่
ผง ๆ
คะ
ไม่ใช่นมนะฮะ
เหมือน
<laughs> ไม่ใช่นม
<chuckles> เหมือนขมิ้นเหมือนนมอะนะผง
เหมือนผงขมิ้น
<laughs> ใช่ตรงนี้นะครับมันเกิดจากเศษวัสดุที่เราพยายามจะใช้ให้มันหมดสิ้นจริงๆ
ขมิ้น ค่ะ
ค่ะ
นะครับดังนั้นมีการปั่นนะครับแล้วผมมีโอกาสได้ลองลองทดลองว่าตรงนี้เรียกว่าแคลเซียมนะครับแคลเซียมเนี่ยจะผสมอะไรได้บ้างเพื่อเราสามารถนำมาปั้นนำมาใส่บล็อกต่างๆนะ
โอ้ โฮ
อืมเป็นลายกระหนกเลยอะ
ครับเพื่อทำให้ ใช่นะครับถ้าเราจะดูจากภาพที่เราเห็นในภาพอินเสิร์ตเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเห็นว่าลายพวกนี้ไปประดับอยู่ตามเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
อ้อ ค่ะ เป็นเข็มกลัดก็ได้แบบเก๋ ๆ นะคะ
ใช่เราจะเห็น
ค่ะ
อาจารย์คะ
รูเล็กๆตรงนี้
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยแคลเซียมตรงนี้ที่เราเราทดลองการ
มันสามารถเจาะรูได้ด้วยแข็งแรงสามารถเจาะรูด้วยสว่านได้
ใช่เจาะรูด้วยสว่าน ใช่ แม้ว่าจะแข็งแรงแค่ไหนก็ตามนะครับยังคิดว่าต้องมีการต่อยอด
อื
ค่ะ
นะครับทำให้เขาแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ม ค่ะ
นะครับคือตรงนี้เนี่ยสามารถแข็งแรงสามารถเจาะรูได้แต่คิดว่าเขาน่าจะสามารถแข็งแรงในในเรื่องของเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดไปทางอุตสาหกรรมได้มากขึ้น
น่านั่นแหละค่ะ
อ
นะครับดังนั้น
จะต้องเป็นการต่อยอด
ืม
ในงานวิจัยต่อต่อไป
ค่ะ
ผงตรงนี้นะครับน่าจะสามารถไปพัฒนาเป็นในระบบอุตสาหอุตสาหกรรมเพื่อสามารถไปผลิตเป็นเครื่องประดับอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆครับผ
อืม อื่น ๆ ได้อีก
โอ้โ
ม
ค่ะ
ฮ ใช้จนแบบว่าไม่เหลือ
ไม่เหลือขยะ
ครับ
จริงๆ
ในกระบวนการ
ครับ
อันนี้คือแบบว่าใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดจริงๆ
ผลิตเลย
ครับ
เลยนะคะ
ค่ะ
จากเจ้ากระดูก ที่งานที่เราเห็นนี้จะต้องใช้กระดูกมากขนาดไหนคะอาจารย์
ฮะ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยในทุกขั้นตอนนะครับมีโอกาสได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับอาจารย์ภูริตานะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอาจารย์ทางนาฏศิลป์นะครับแล้วก็น้องเดียนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องแต่งกายเครื่องประดับตรงนี้นะครับจริงๆแล้วจะมีแค่มงกุฎตัวนางตัวเดียวแต่
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าอาจารย์มองว่าน่าจะทำเพิ่มเติมนะครับในภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เลยเกิดศิลาภรณ์ทั้งหมดสามอันที่ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรัดเกล้ายอดรัดเกล้า
ค่ะ รัดเกล้ายอด
รัดเกล้าเปลว
อื้อฮือ
นะครับและเครื่องประดับอื่นๆนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจำนวนชิ้น
นี่เห็นมาแบบแผงคอด้วย
ใช่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยใช้จำนวนชิ้นเนี่ยผมว่ามากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น
โอ้โฮ
ครับผมที่ทำไป
โอ้โฮ
มากกว่าหนึ่งพัน
เรื่อย
คือเราไปช่วยกันเก็บ
ชิ้น
ๆ ๆ มาเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ๆใช่ ครับผม
แล้วส่วนไหนที่นำมาใช้ประโยชน์ได้มากสุดคะ กระดูกไก่เราจะเห็นมันเป็นแบบน่อง
ครับ
ปีก
ปีก
ครับ
ค่ะ
นะคะ มีอะไรอีกส่วนไหนแบบ
ถ้าถามว่าชิ้นไหนใช้ได้มากที่สุดก็ต้องบอกว่าทุกชิ้น
ค่ะ อ๋
ทุกชิ้น
เพราะเราใช้ทุกชิ้นจริงๆใช่ไหมฮะเราใช้ทุกชิ้นจริงๆแต่ถามว่าชิ้นไหนใช้ได้ง่ายที่สุด
อ อ๋อเพราะ เพราะ เอ๊ย เพราะว่า อาจารย์ใช้ทุกชิ้นจริงๆค่ะ
นะครับก็น่าจะเป็นการเก็บพวกน่องไก่ ตามร้านข้าวมันไก่
อืมใช่เลย
ตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าน่องไก่เขาจะมาเป็นในขนาดที่เท่ากัน
ค่ะ
อืม
เรียงกันสวยงามมาก
ค่ะ
ดังนั้นเวลาการเลือกการใช้เราจะสามารถคัด
อืม
คัดแยกได้ง่าย ตัดฉลุก็จะง่ายเพราะว่าไซส์เขามีความเท่าเทียมกัน
อื
ดังนั้นถ้า ถ้าถามในประเด็นนี้ก็มองว่าเขาอาจจะในเรื่องของการใช้ง่ายมากกว่านะครับ
ม
ก็คือเป็นพวกตรงส่วนน่อง
อืม มันชิ้นใหญ่ ๆ โต ๆ สามารถใช้ได้ง่ายนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วบางคนอาจจะสงสัยค่ะคุณผู้ชมขา อาจจะมีความสงสัยว่า
ฮะ
กลิ่นล่ะมันจะอยู่ไหมตรงขั้นตอนนี้
อืม ครับ
กระบวนการนี้ค่ะทำยังไงให้กลิ่นมันหายไป
ครับ
เพราะเรานั่งเนี่ยคุณผู้ชมขา
ดมไปหลายรอบแล้ว
ดมไปหลายรอบแล้วมันไม่มันไม่มีกลิ่นใช่มันไม่นี่
คุณมธิดาดมเหมือนเป็นดอกไม้จริงๆ
ครับ
นี่ดอกไม้ที่ถือเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ดอกจำปีนะคะ
ใช่ครับ
ดอกจำปีนะคะ คือมันไม่มีกลิ่นไก่
ใช่ครับ
ห ให้เราเหลือเลยอะ
ครับ
มันกลิ่นคาวอะมันไม่เหลือเลย
นะ ตอนแรกที่เราพูดกันเอ๊ะ เราจะมีกลิ่นคาวของกระดูก
ใช่ เราอาจจะแบบ
ครับครับ
หรือเปล่า
ใช่ ๆ แค่แค่ฟังดูอะนะคะว่า
อืม
จากเศษกระดูกไก่ เราก็ต้องแบบเอ๊ะ
อืม
พอกระดูกไก่หลาย ๆชิ้นมาอยู่รวมกัน
อ๋อนั่นจะมีกลิ่นหรือเปล่าล่ะ
มันจะมีกลิ่นหรือเปล่า ตรงนี้ค่ะ
ครับ
มีเทคนิคยังไงค่ะ
ต้อง เอ่ออันนี้เป็น เป็นความตั้งใจของผู้วิจัยเองนะครับ ที่
ค่ะ
ค่ะ
มองว่าเวลาที่เรานำเศษวัสดุของเหล่านี้นะครับ เรามีความ เราน่าจะนำเสนอภาพลักษณ์ออกมาที่เรามองไม่เห็นเลยเรื่องภาพลักษณ์ก่อนนะครับ
อื มค่ะ
ว่ามองไม่เห็นเลยว่านี่คือเศษวัสดุ
อ๋อ
ค่ะ
สอง ก็คือ
ตั้งเป้าไว้เลยว่าต้องไม่เห็น
ภาพ ภาพต้องไม่เห็นว่านี่คือเศษวัสดุ
อืม
สอง ก็คือในเรื่องของกลิ่น
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเราจะคุ้ยขยะพลาสติก หรือว่ากระดาษผ้าอะไรก็ตาม
ค่ะ
รวมถึงที่เป็นอาหาร ดังนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องหาวิธีทำให้เขากลิ่นหายไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ อ
วิธีการก็คือเวลาเรารับประทานเสร็จเราจะจำได้ว่าน่องไก่ต่างๆ
ืม
หรือกระดูกไก่ต่างๆจะมีสีดำ
ค่ะ
ค่ะใช่ๆ
นะครับจะถูกการเอาไปต้ม
อืม
ต้มเพื่อให้เนื้อต่างๆเขาหลุดออกมามากที่สุด
ค่ะ
นะครับ จากนั้นนำไปฟอกด้วยไฮโดรเจน คือแช่ไว้เลย
มีกระบวนการของเขา
นะครับเพื่อให้สีเขาขาวขึ้นสะอาด
อืม อ๋
ก็จะเป็นสีแบบ
ขึ้น
อ
นี้เลย
ใช่ จากนั้นนะครับเราใช้วิธีการเหมือนทำขนมโบราณเลยครับ
ค่ะ
ใส่ไว้ในกล่องพลาสติกรวมกันนะครับ แล้วก็เอาพวก เอ่อ กลิ่นต่างๆใส่เข้าไปตรงนี้
อื
อ๋อมีการอบ
กลิ่นก็จะ
มมีเสริมเติม
กลิ่นเหมือนเราอบควันเทียน
ใช่
เหมือนใช้วิธีการทั้งวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ
ทั้งภูมิปัญญาผสมกันเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าบูรณาการเนี่ยแหละค่ะจริง
ครับ ครับ
ๆ นะคะเป็นการบูรณาการจริงๆเลย
ครับ คือเนื่องจากว่าเป็น เป็นงานที่มีโอกาสได้ไปหาทั้งอาจารย์ทางวิทยาศาสตร์ ทางนาฏศิลป์นะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
ก็ แล้วก็อาจารย์ทางด้านจิวเวลรี่ด้วยนะครับ ก็เนื่องจากว่าหลาย ๆ คนก็ไม่มีโอกาสได้ ได้เห็นว่างานประเภทนี้ทำแบบได้ยังไง
ค่ะ
ผมเองกับ เอ่อ กับน้อง ๆ นิสิตก็ลองผิดลองถูกกันหลายแบบเหมือนกัน เพื่อที่ทำให้เกิดจิวเวลรี่หรือ
อืม
ค่ะ
ศิราภรณ์ตรงนี้ครับผม
นะทั้งศาสตร์และศิลป์เอามารวม
ครับ
รวมกันค่ะ
กัน ก็กลายเป็นจิวเวลรี่แบบนี้ อาจารย์คะ
ครับ
สมมติว่าจริงๆเป็นเครื่องประดับที่มันประเมินค่าไม่ได้นะ
ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งสนใจมีคนอยากจะซื้อ
ครับ
ไปประดับผมแบบนี้ค่ะ มีแนวทางในการทำเป็นธุรกิจหรือว่าให้น้องๆได้มีรายได้ไหม
ครับ เอ่อ ตรงนี้ใน ในฐานะที่เป็นนักวิจัยนะครับ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนเรศวรตรงเนี้ยนะครับ ผมมองว่าในงานวิจัยของผมนะครับทุกชิ้น ผมหวังว่าหนังสือหรือเล่มวิจัยคงจะไม่ได้อยู่ตาม
อ
ห้องหนังห้องสมุด
ืมเข้าใจอืม
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ ผมมองว่าอยู่ที่บ้านนั่งทำกันแล้วใช้กันเองเลยก็ได้นะครับ
อืม
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องขององค์ความรู้แรงบันดาลใจ
ค่ะ
ค่ะ
ใครสามารถนำไปต่อยอดตรงนี้ ผมคิดว่ายินดีมาก
โอ้โ
โอ้โ
ๆ ครับ
ฮ
ฮ
ผม
นี่ไงกว่าจะประดิษฐ์ออกมาได้แต่ละชิ้นใช้ระยะเวลา
ครับครับ
สอง ปี แล้วก็มีการต่อยอดอย่างอื่นมากมาย
อืม
มีการบูรณาการเอาความรู้จากองค์ความรู้อื่นๆมา
ครับ อืม
แต่ว่าสามารถให้คุณผู้ชมนะเอาไปต่อยอดเองที่บ้านได้
อืม
เพราะว่าอาจารย์ต้องการนะคะว่างานวิจัยจะต้องไม่อยู่ในห้องสมุดเท่านั้นไม่
ถูกครับ
ค่ะ
ได้เป็นหนังสือเป็นเล่มๆเท่านั้นมันจะต้องสามารถใช้ได้จริง
อืม ใช่
นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ความคิดแนวคิดใหม่ๆค่ะ
หรือ หรือนะครับเอาง่ายๆเลย แม้ว่าใครจะรู้สึกว่า แหมจะมาให้ฉันนั่งตตัดฉลุต่อต่างๆ
ค่ะ
ก็จะมีความลำบาก
ค่ะ
เอาแค่วันหนึ่งเนี่ยรับประทานอ่าอาหารที่ประเภทไก่แล้วมีกระดูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย นึกถึงอาจารย์ดนัยมอนเรศวรได้
ค่ะ
แทะให้มันมากขึ้น
อ๋
โอ้โฮ
เอาให้หมด
อ
ทำให้มันเกิดขยะน้อย
กระดูกชิ้นนี้
เนาะ
ที่สุด
ให้ช่วยกันทำให้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆในการลดขยะให้ที่เกิดขึ้นในสังคม
ใช่ ครับผม ครับผม อืม
วันนี้โอ้โหมีอีกหลายคำถามเลย แต่เวลาหมดแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไงไปติดตามที่เพจของอาจารย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์คะของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
ได้ครับผม
วันนี้
ครับผม
ต้องขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ
ที่มาสร้างแรงบันดาลใจดีๆนะคะ แล้วก็งานรังสรรค์แบบนี้งานประณีตแบบนี้ชิ้นเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกที่เป็นอยู่ตอนนี้จากขยะมาเป็นศิราภรณ์ที่อยู่บนศีรษะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ดอกเตอร์วันนี้ขอบพระคุณ
ยินดีครับ
ขอบพระคุณ
ค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ